ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ช่วยดูผมเถอะครับวันนี้ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ถ้าท่านดีอยู่แล้ว ท่านเอาเรื่องนี้ไปสอนต่อได้ แต่ถ้าท่านยังไม่ดี ท่านจงดูเรื่องนี้แล้วเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ชีวิตคนเราเน่ะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในมุมที่มืดที่สุดในมุมที่แย่ที่สุดมันก็ต้องเจ๊งมันต้องพังพินาศใช่ไหมไม่ใช่ครับ ทั้งหมดในชีวิตขึ้นอยู่กับคนโน้นคนนี้คนนั้นขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับสิ่งโน้นสิ่งนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เราเองต้องเป็นตัวแรกก่อนที่จะทำให้ชีวิตมันดีให้ได้ ผมมีเรื่องของหมอคนหนึ่งทุกวันนี้คนเรียกเขาว่าด็อกเตอร์พี หมอคนนี้ท่านผู้ชมมาจากครอบครัวซึ่ง ซึ่งศูนย์เรียกว่าศูนย์แม่ขายข้าวแกง ตัวเองเป็นพี่คนโตมีน้องสาวอีกสองคนอยู่ในจังหวะชีวิตที่แย่มากๆมาตลอดชีวิต คำว่ามีเงินไม่ต้องถามไม่รู้จักคำว่าเที่ยวเตร่คำว่าทำโน่นทำนี่ที่มันมีความสุขสนุกสนานไม่รู้จักไม่รู้อะไรทั้งสิ้น มีอย่างเดียวในชีวิตที่รู้ฉันต้องมีเงินฉันจะต้องทำเงินให้ได้ฉันจะต้องทำเงินให้ได้เพื่อให้ชีวิตบ้านฉันดีขึ้นคิดได้แค่นั้นเองคิดมาตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนี้ได้ดีเป็นหมอ เขาทำได้ยังไง ผมถามเขาคำคำหนึ่งว่าทำทั้งหมดนี้ได้ยังไงและทำเพราะอะไร เขาตอบผมดีมากว่าตั้งแต่เด็กเลยนะ เขาไม่อยากให้ใครลำบากเลย เขาไม่อยากให้ใครลำบาก เขายอมลำบากเองทั้งหมดแต่ไม่อยากให้ใครลำบาก เขาอยากให้ทุกคนสบาย เขาอยากให้ทุกๆคนเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วตอนนี้เขาเป็นหมอที่เกี่ยวกับใบหน้า เรียนมาเป็นหมอจริงๆแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เขาเป็นหมอที่เกี่ยวกับใบหน้าเรื่องความงามเรื่องอะไรต่างๆวันนี้เขารู้ดีมากๆเรื่องของตาเรื่องของดวงตาวันนี้เขาให้เกียรติรายการกับเราผมเลยคิดว่าเกียรติที่ได้รับไม่ได้แค่จะถามเรื่องดวงตามาถามด้วยว่าชีวิตจริงๆมันมาอย่างนี้ได้ยังไงมันจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากกว่า ขอเชิญท่านผู้ชม พบกับด็อกเตอร์พีหรือนายแพทย์วุฒิพงษ์เกลี้ยงบัวคงครับ หมอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หมออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ย
อ่าผมสี่สิบสามแล้วครับผม
เชิญนั่งครับ
ครับ
หมอยังเด็กมากๆเลยนะสำหรับผมหมอสี่สิบสามแต่ผมดูหน้าหมอเหมือนยี่สิบแปดเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับผม
ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงๆนะพูดจริงนะหมอหน้าเด็กมากๆเลย
ครับ
หรือมันเกี่ยวกับสีผมหมอผมไปทำสีนี้บ้างได้ไหมเนี่ย
ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ
<laughs> ไม่ได้ผมคงไม่โอเคเท่าไหร่ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราเมื่อกี้ผมเกริ่นชีวิตของหมอไปอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก
<laughs> ครับขอบคุณอาตอยครับ
ผมพูดนั้นถูกหรือไม่ถูก
ถูกทุกส่วนเลยครับผม
ถูกทุกส่วนเอางี้ก่อนเลยนะครอบครัวหมอเป็นครอบครัวไงมีคุณพ่อคุณแม่สมบูรณ์แบบไหม
อ่าไม่สมบูรณ์ครับผมคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกัน
ตั้งแต่หมออายุ
อ่าที่จำความได้คือสามขวบเลยครับ
สามขวบหมอเกิดมาในครอบครัวแบบไหนยังไง
อ่าครอบครัวเหมือนค้าขายปกติแต่เป็นค้าขายที่ไม่ไม่ได้เป็นแบบสถานที่ที่เป็นร้านนะฮะเป็นเหมือนรถเข็น
รถเข็น
ขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผมขายข้าวแกงอะไรเงี้ยครับรถเข็น
อ่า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  ครับ
แล้วก็ต้องไปขายในที่ที่มีคนเยอะๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข็นของไปไกลหน่อย
อ๋อหมอไปด้วย
ไปด้วย
ไปตั้งแต่อายุกี่ขวบ
อ่าผมจะช่วยทำที่บ้านก่อนฮะอยู่ประถมจนถึงประมาณสักป สี่ครับแล้วหลังจากนั้นคือพอเราต้องไปช่วยขายในวันที่เป็นที่เสาร์อาทิตย์
ครับ
ก็ไปช่วยขายแล้วก็ล้างจานอยู่ตรงนั้น
อยู่อย่างนั้นเลย
อยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็ไปตลาดด้วยตอนเช้า
อยู่อย่างนั้นตลอด
ใช่ครับผม
ชีวิตหมอตอนนั้นคิดอะไรจำได้ไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเรียนไปเพื่ออะไรแต่ว่ารู้แค่ว่าเราที่เราต้องไปช่วยเพราะเราจะได้มีเงินมาใช้กินทุกวันเพราะถ้าเราใช่เพราะเราต้องจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างไงครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วย
เหวอ รู้แค่นั้น อืมอืม
ก็เงินก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ดูหนังได้ไปเที่ยวได้อะไรกับเขาบ้างไหม
ได้ดูละครมากกว่ายุคนั้นยุคละครแล้วก็รายการของอาต๋อยเนี่ยอะไรพวกเนี้ยครับเช่น
อ๋อเหรอเหรอ เหรอ จริงป่ะได้ดูด้วยเหรอ
ใช่ผมได้ดูฝันที่เป็นจริงผมชอบมาก <chuckles>
เหรอ เฮ้ยตอนนั้นฉันแจกรถเข็นนะเธอ
ผมอยากได้มากเลยครับ
จริงป่ะเนี่ย
อ้าวก็บ้านผมขายข้าวแกงเป็นรถเข็นแล้วแบบรถเข็นของอาต๋อยแบบเขาจะบอกหมดเลยว่าเออฉันให้รถเข็นพร้อมกับมีมีมีเหมือนคล้ายๆพอมีทุนมีอะไรอย่างนี้เราเห็นแบบเออทำไมเราทำยังไงเราถึงอยากได้บ้างเพราะว่ารถเข็นมันก็แพงอะเนาะแล้วก็เก่าแล้วก็มันเล็กอะครับ
ทุน อืม อืม
แล้วก็ได้ทุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้นะตอนนั้นอยากได้มากแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เออเออ โอ้โหเสร็จแล้วชีวิตเรื่องของการเรียนน่ะจากที่เธอเล่าทั้งหมดมันมาเป็นหมอได้ยังไงอ่ะ
ครับ
เธอเรียนอ่าประถมอยู่ที่ไหน
โรงเรียนชื่อว่าโกวิทธำรงครับอยู่ในซอยในซอยบ้าน
อยู่ในซอย เรียนจนถึง
ถึงป หกครับเขามีแค่ปหก
ปหก พอปหกเสร็จก็ต้องสอบเข้าเรียนต่อ
มหนึ่งวัดสะเกษ
ที่เดียวกันเลย
โอ้ยินดีเลยครับผมยินดีสุดๆเลยฮะ
ที่เดียวกันเลยเธอรุ่นน้องฉันเลยเธอจำไว้เลยวัดสะเกษนี่ฉันไม่รู้จะพูดไง ไม่มีวัดสะเกษไม่มีไตรภพ
ครับ
ของเธอพูดอย่างนี้ได้ป่ะไม่มีวัดสะเกษไม่มีด็อกเตอร์พี
ยิ่งกว่าอาต๋อยอีกครับผม
โอ้โหให้ดีเว้ยอันนี้ดี
มากกว่าเลยฮะ
ไปเรียนวัดสะเกษแล้วยังไงพบกับอะไรบ้าง
ครับ อ่าคือหนึ่งคือได้รู้จักอาต๋อยจากที่ที่โรงเรียนวัดสะเกษเลยว่าเป็นคนที่ขยันแล้วก็เก่งถึงขนาดแบบว่าจบมหาลัย ทางด้านนิติศาสตร์ ผมก็ฟังเสร็จเออเป็นคนที่เก่งแล้วเห็นแบบ เป็นบุคคลเป็นๆที่เราเห็นอะ
ใครใครเล่าอ่ะใครเล่าอ่ะ
คุณครูใหญ่เวลาเขาประถมนิเทศไงฮะ
อุ๊ยตายแล้วครูขอบพระคุณมากครับ
แล้วเขาจะเล่า
<laughs> ขอบคุณไม่เคยรู้เลยครับ
ครับแล้วก็เล่าให้ฟังเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เลยตั้งใจเรียนแล้วก็มีกิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียนก็พยายามจะทำหมดเพราะว่ามันมีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำแล้วได้เงินเราก็ต้องทำเช่นไป
จริงเหรอฮะ อืม
เป่าขลุ่ยดนตรีไทยหรืออะไรก็ตามแล้วได้เบี้ยเลี้ยงเงี้ยฮะ
อ่า
หรือแม้กระทั่งขายของในงานวัด กลับดึกหน่อยอะไรเงี้ยเราได้เงินเราก็ทำทุกอย่างหมดเลย
เพื่อเอาเงินมาที่ช่วยที่บ้าน
ใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าทำอย่างนั้นจริงๆนะทำจนกระทั่งเรียกว่าจบมอะไร วัดสะเกษจบม
มสามครับ
มสามแล้วมันก็ต้องสอบต่อใหม่อีกทีนึงหรือเรียนวัดสะเกษต่อก็ได้
ครับ
แต่คนคนนี้ไปสอบไปสอบอีก สอบติดที่
เตรียมอุดม
ธรรมดาที่ไหนอะ
ผมได้ที่สองของโรงเรียนเนี่ยครับ
เออเออเออ
ครับ แล้วก็มีครูแนะนำบอกว่าให้ไปที่เตรียมอุดมนะ แล้วชีวิตเธอจะเปลี่ยน ซึ่งคุณครูคนนี้เก่งมาก ซึ่งผมก็งง เพราะว่าผมเป็นเหมือนกับเด็กไปเช้าเย็นกลับไปเรียน แล้วก็
เออ
ช่วยแม่ขายของ ไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกคืออะไร
เออ
โลกภายนอกมีเรียนพิเศษ โลกภายนอกมีการสอบเทียบ
เออ
โลกภายนอกมีการดูแบบพวก Channel V หรือหรือหรือรายการเพลงต่างๆผมไม่รู้จักเลย
เออใช่ใช่ ไม่รู้จักเลย
รู้จักแค่ช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าตื่นมาดูการ์ตูนอะไรแค่นั้นเอง
เออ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 
นะฮะพอไม่รู้เสร็จปุ๊บแล้วพอได้ไปอยู่ที่โรงเรียนนี้เปลี่ยนจริงๆครับเพราะว่าทุกอย่างแบบเหมือนเราไปอีกโลกนึงเลยไปโลกอนาคตที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
เตรียมอุดม
ครับผม
จากอยู่วัดสะเกษได้เกรดประมาณ
ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้า
พอไปเรียนเตรียมอุดมเทอมแรกได้เกรด
สองจุดสี่ครับ
มันมันยากต่างกันขนาดนั้นจริงนะท่านผู้ชม
คือตกใจตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงคุณครูภาษาอังกฤษสอนเข้ามาเสร็จปุ๊บพูดภาษาอังกฤษเลยผมก็งง
โอ้เหรอ
เขาคุยอะไรกัน
เออเออเออ
เพราะว่าเด็กที่มาจากโรงเรียนวัดจะไม่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยกลายเป็นแบบเราต้องเรียนรู้พยายามขึ้นถามว่าเราเสียใจผมเสียใจผมร้องไห้เป็นเดือน
อ๋อ
ผมร้องไห้เป็นเดือนเลยครับว่าทำไมเราถึงแบบ เราเราเอาง่ายๆคือเราเราโง่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออเออเออ
แต่พอไปถึงผมก็พยายามใหม่ครับ
พยายามจนกระทั่งพอจบม หกเนี่ยสิ่งที่อยากจะสอบเข้าเนี่ยไม่รู้นะคือความไม่รู้เขานี่สูงมากท่านผู้ชมฟังดีๆนะแต่ ไอความตั้งใจนี่ดีจริงๆไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะไปเรียนอะไรหรือเพื่ออะไรด้วยใช่ไหมแต่รู้ว่าถ้าทำอะไรที่มันได้เงินมากจะเอา
ครับไม่รู้ครับ ใช่ครับ
อยากสอบเข้าอะไร
อยากสอบเข้าแพทย์อย่างเดียวเลยครับ
ทำไม
เพราะมันเป็นอาชีพที่มั่นคงในความคิดคือเป็นอาชีพที่มั่นคงคือ
เออ
มันอย่างน้อยคือหนึ่งคือไม่ตกงานแน่ๆเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะตกงานหรือเปล่าในทางการทำสาขาวิชาชีพอื่น
เออ อืม อืม
อันนี้ไม่ตกงานมีเงินมาจุนเจือครอบครัวและทำให้ครอบครัวสบายขึ้นได้
สมองมีแค่นั้น
แค่นั้นจริงๆครับ
ทำไม ทำไมเธอไม่คิดไปอย่างอื่นบ้างอะอย่างที่เขาไปเที่ยวเล่นสนุกสนานกันหรือทำอะไรเพื่อตัวเองเพื่ออะไรตลอดเวลาเคยบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ เพราะความรู้สึกเราอยู่กับครอบครัวเสร็จปุ๊บเราเห็นทุกคนลำบากต้องตื่นเช้าต้องแบบอดหลับอดนอนแม้กระทั่งเวลาขายถ้าขายไม่ดีก็เครียดหรือของจะเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ทุกคนเกิดความกังวลเกิดความเครียดแล้วก็เงินมันก็ต้องแบบเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขามีฐานะหรือการเงินที่มั่นคง เขาคงมีความสุขเราก็จะมีความสุขด้วยเช่นกัน
นั่นคือเหตุผล ที่จะสอบเข้าแพทย์
ครับผมครับ
ที่
ที่มหาลัยสงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่
เรียนกี่ปี
เรียนหกปีครับผม
หกปีใช้ทุนที่ไหน
ผมไปใช้ทุนที่จังหวัดพิจิตรครับ
พิจิตรกี่ปี
สองปีครับแล้วก็ย้ายกลับมากรุงเทพกรุงเทพปีหนึ่ง
สอง หนึ่งปีสามปีใช้ทุนจนเสร็จ
ครับผม
ชีวิตมันน่าจะอยู่อย่างนั้นเพราะเราเรียนจบแพทย์สาขาแพทย์แต่ไม่ใช่คนคนนี้ครับ
ครับ ใช่
เขาบอกแล้วนี่ฮะว่าเขาอยากให้ชีวิตครอบครัวเขาสบายเขามองอนาคตนะพอเรียนจบแพทย์เสร็จเขามองอนาคตว่าเขาควรจะไปทางไหน มองว่าจะไปทางไหนตอนนั้นจบเรียบร้อยแล้วเป็นแพทย์ธรรมดาก็ได้แล้วแต่ไม่เอาอ่ะ
ผมเอ่อรู้สึกว่ามันไปอีกศาสตร์หนึ่งที่มีการแข่งขันน้อยหน่อย แล้วก็คิดว่าในอนาคตน่าจะ
เออเออ
น่าจะสร้างทำให้เราเป็นที่รู้จัก แล้วก็สร้างทำให้มันอ่าครอบครัวเรามั่นคงขึ้น
เออเออ
ก็ไปทางทางด้านเวชศาสตร์ความงามครับ
อ่าอ่า
เรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามใบหน้า
ไปไหนไปไหนไปไหนนึกได้แล้ว
ก็ไปไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับใบหน้าแล้วก็ไปเรียนที่เกาหลี ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตากับจมูกที่เกาหลี
พอเรียนจบเกาหลีมา ทำตาใช่ไหมเรียนจบมาปุ๊บ
ครับผม
มันจะต้องหาคนทำตา
ครับ
ชีวิตเขาเหมือนนิยายจริงๆท่านผู้ชมคนแรกที่ว่าจะทำตาให้ยกมือขึ้นคือใคร
อ่าภรรยาคนปัจจุบันหรือในตอนนั้นคือเป็นแฟนอยู่
นั่งอยู่ในรายการด้วยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นแฟนกันนะแล้วเขาจะต้องหาคนว่าเออทำตาให้ทำสวยที่เพิ่งเรียนจบมาใครจะยอมให้ทำอ่ะใครจะยอมให้ทำผู้หญิงคนนี้ยอมนั่งอยู่นี่แหละครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อหน่อยค่ะชัยรา
หน่อยขาหน่อยตอนนั้นเป็นแฟนกับเขาอยู่
ค่ะ เป็นแฟน
หน่อยทำไมยอมให้เขาทำอ่ะ
เพราะรักคำเดียวเลยค่ะต่อย รักเขามาก และยิ่งเขามีชีวิตที่แบบเนี้ย ทำให้หนูยิ่งรักเขามาก รักผู้ชายคนนี้มาก หนูยอมมาก
เหรอ
ใช่ เขาจะดูแลหนูไปตลอดชีวิตได้อย่างแน่นอน
โอ้ยตายแล้ว
อืม
แต่งงานกี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าแปดปีแล้วครับ
แปดปีมีลูกกี่คนอ่ะ
สองคนครับ
แปดปีนี้เป็นแปดปีที่มีความสุขไหมหน่อย
มีความสุขมากมาก หนูคิดว่าหนูจะมีความสุขไปตลอดชีวิต กับเขา
ขอบคุณมากค่ะ
กับหมอพี
ขอบคุณมากมาก เขายอมเพราะรักนะ
ครับ
แต่ตาเขาก็ออกมาสวย
สวย <laughs> ผมก็ทำเพราะรักเหมือนกัน
ชีวิตคุณต่อสู้มากๆเลยชีวิตคุณมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้คนดูดูอยู่มันมีเหตุผลนะคุณอยากบอกอะไรคนดูว่าทำไมถึงมันมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เป็นคนที่เดี๋ยวนี้ใครเขาเรียกคุณว่าด็อกเตอร์พี
<laughs> ความสุขของคนอื่นคือความสุขของเรา คือผมอยากให้ทุกคนรอบข้างผมมีความสุข ถึงขนาดปัจจุถึงขนาดแบบทุกคนเวลาวันเกิดผมเขาถามผมอยากได้อะไร
อ๋อ
ผมยังรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมีความสุข คือถ้าทุกคนรอบข้างเรามีความสุขเราก็คือมีความสุขแหละนั่นคือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด
ความสุขของเราคือความสุขของคนอื่นเราเห็นคนอื่นเขามีความสุขเรามีความสุขด้วย
ความสุขครับ
และตอนนี้คุณก็มอบความสุขให้คนเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
มาเข้าเรื่องตานิดหนึ่งขออนุญาตถามนิดหนึ่ง
ได้ครับ
ไอ้ที่เวลาเราไปทำศัลยกรรมตาเนี่ยคุณเปรียบไอ้ข้างนอกหน้าเราเนี่ยว่าอะไร
ในกรณีทำศัลยกรรมตาที่ทุกคนชอบแบบกลัวใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นอะไรกับลูกตาไหมเราก็จะยกให้เห็นภาพขึ้น
เออเออใช่ใช่ อืม
ถ้าเราเห็นลูกตาเราคือเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้าน
อ่า
การตกแต่งหนังตาหรือตัวชั้นตาเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการซ่อมหลังคาบ้าน
เฉยเฉย
เฉยๆไม่มีการทะลุเพดานเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านที่เป็นลูกตาของคุณจะปลอดภัย
อ๋อ เพราะว่าเรื่องลูกตาเนี่ยเป็นเรื่องของจักษุแพทย์
ถูกต้องครับ
ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ใช่ครับ
ไม่เคยไปแตะต้องเลย
ไม่แตะต้องเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องเราเพียงแต่ทำเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้คุณบอกหลังคาบ้าน
ตกแต่งหลังคาบ้านให้สวยงาม
เฉยๆงั้นผมถามเรื่องหลังคาบ้านแล้วกัน
ครับ
คนเราเกิดมาเนี่ยตาเนี่ย
ครับ
มันมีที่มันไม่เท่ากันไหม
มีครับ
แล้วก็มันมีที่อยู่ๆเพราะอายุผมเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นก็เริ่มไม่เท่ากันนี่เป็นไหม
เป็นครับ
แก้ไขได้ไหม
แก้ไขได้ครับ
ทั้งสองกรณีเลยเหรอ
ใช่ครับผม ทั้งสองกรณีเลยครับแก้ไขได้หมด
มันทำยังไงอ่ะ
ถ้าในกรณีที่เป็นตั้งแต่กำเนิดเราก็หาสาเหตุว่าเป็นจากอะไรเราก็ไปรักษาตรงนั้น
ครับ
นะครับ จากเป็นหนังตาก็ได้เป็นกล้ามเนื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าพอเป็นอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันเป็นได้ทั้งสองแบบคือหนังตาเราหย่อนแล้วก็ตกแต่งชั้นตาหนังตาไปเอาส่วนเกินออก
อ๋อ อืม
ถูกไหมครับถ้าเป็น
อันตรายไหม
ไม่อันตรายเหมือนแล้วว่าเราที่เราบอกว่าเราซ่อมหลังคาบ้าน
เออเออ
ยังไงเฟอร์นิเจอร์คุณยังปลอดภัยยังดูดีทุกอย่างแต่แค่หลังคาบ้านสวยงามขึ้นโชว์คนอื่นได้
เออเออเออ เออ
คุณก็ happy ขึ้น
นั่นอันที่หนึ่งคือตาไม่เท่ากันซึ่งจริงๆเนี่ย
นี่อันที่หนึ่ง <coughs> ครับ
เวลาพอคนเราเริ่มแก่ไปแก่ไปเนี่ย มันไม่เท่ากันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อุ้ยไม่เท่ากันประมาณ ประมาณห้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ใช่ไหม
เหตุผลเพราะว่ากระดูกเราสองข้างไม่เท่ากัน
อ่า
พอหนังตามันหย่อนคือผ้าสองข้างมันตกมาด้วยอัตราที่ไม่เท่ากันขยี้ไม่เท่ากันหนังตาหย่อนไม่เท่ากันหรือคิ้วตกไม่เท่ากันมันก็ทำให้ตัวตาเราไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ไม่เรียกว่าทำศัลยกรรมนะความจริงถ้าในสายตาผมนะ
ครับ
บางทีมันจำเป็นต้องทำเพราะมันเกิดไอ้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นถูกไหมอ่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วมันมีกรณีอย่างที่ผมรู้จักคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเรียกตาปรือ
ตาปรือ
ตาปรือไม่ได้ง่วงนอนนะหมอหมายถึงว่าตาปรือจริงๆอ่ะมันเป็นเพราะอะไรครับอยู่ดีตาอยู่อย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย
คือเหมือนเรา เปิดประตูของเราแรงไม่พอ
อ๋อ
สมมุติถ้าเราปิดตาคือเราปิดปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
พอเราเปิดหน้าต่างของเราแรงไม่พอปุ๊บมันก็ทำให้เราดูปลือเพราะฉะนั้นเราก็ไปเพิ่มแรงตรงนั้นไปแก้ปัญหาเรื่องแรงในการเปิดหน้าต่างของเรา
อ๋อ เออ
ให้มันชัดเจนขึ้นพอให้มันแรงมันดีขึ้นปุ๊บมันก็จะเปิดได้เห็นดวงตาสดใสสดชื่นชัดเจนชั้นตาสวยงามนี่แหละครับคือการแก้ไขตรงนั้น
อ๋อ แค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
เออ
มันจะเริ่มเป็นตั้งแต่สาวๆแล้วแหละ
เหรอ
แต่แต่มันจะชัดขึ้นในตอนอายุเยอะขึ้น
เออใช่พอผู้หญิง
ใช่มันจะมาพร้อมกับคิ้วที่โก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายพอข้างนี้มันปิดน้อยลงร่างกายมันฉลาดมันจะใช้คิ้วช่วยยก
ผมไม่ได้ ทำไมอ่ะ อ๋อ
มันใช้กล้ามเนื้อข้างเคียงช่วยยกเป็นการทดแทนของร่างกายอยู่แล้ว คิ้วก็จะโก่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เออจริงด้วย มันหน้าผากก็ตามนี่
ๆใช่มาด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อเวลาที่เราตาปรือเราไม่เห็นอะไรเราก็จะต้องพยายามอย่างนี้
เบิ่งเบิ่งพยายามช่วยกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เห็นจริงๆ แต่ผมไม่เห็นในเด็กๆเห็นในผู้ใหญ่จะเยอะแล้วเขาก็อดทนเอาเขาเรียกขนตาทิ่มตา
ครับ
มันเป็นยังไงหมอ
มันเกิดจากหนังตาเราหย่อนเหมือนผ้ามันย้วยอะฮะ
อ่า
อาต่อยผ้ามันย้วยเสร็จปุ๊บหย่อนลงมาปิดขนตาก็เลยลงมาทิ่ม
อ่า
บางคนถึงขนาดทิ่มแบบน้ำตาเยอะปุ๊บลืมตาไม่ขึ้นเพราะว่ามันติดอยู่กับตาล่างเลย
เออ
ต้องแหวกตาแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาใช้ชีวิตลำบากแล้ว
อืม
เราก็มาตกแต่งตัวหนังตาส่วนเกินออกปรับขนตาให้ขึ้นนิดนึงเขาก็กลับมาใช้ชีวิตได้สบายแล้วเหมือนเดิม
ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นอีก
ใช่ครับ
มันนี่พวกนี้มันก็เป็นพวกลักษณะเหมือนกับตาตกด้วยป่ะ
มันเป็นตาตกเลยหย่อน
อ๋อเป็นตาตกหย่อน
มันหย่อนจากหนังเขาเองด้วยแล้วก็คิ้วตกด้วย
หมอหมอมันจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
จริงๆประมาณสี่สิบก็เริ่มแล้วฮะแต่ว่าจะชัดเจนตอนประมาณห้าสิบ
เหรอ เหรอ
ครับ
นี่คือสิ่งที่หมอทำ
ใช่ครับผม
หมอชีวิตหมอเป็นชีวิตที่แบบต่อสู้ระหกระเหินแล้วก็แบบ เหนื่อยนะ
ครับ
ทุกวันนี้เหนื่อยไหม
มันมีความสุขมากกว่า ผมรู้สึกว่าเหนื่อยไม่มีอะไรในในชีวิตเราไม่เหนื่อยทุกอย่างเราตื่นมาเราหายใจเราเดินทุกอย่างเราต้องเหนื่อยหมดครับแต่ถามว่าสิ่งที่ได้รับตอบแทนมาคือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของคนรอบข้างทุกคน ผมว่าสิ่งนี้มันคุ้มมาก มันทำให้เราสามารถที่จะ ทดแทนความเหนื่อยนั้นไปได้เลยค่ะหักล้างออกได้หมดเลยครับ
เราต้องหาอะไรในชีวิตของเรานะครับที่จะทดแทนความเหนื่อยของเราให้ได้แบบนี้เขาหาได้ความสุขของคนอื่นทำให้เขาหายเหนื่อยได้ด็อกเตอร์พีนายแพทย์วุฒิพงษ์เกลี้ยงบัวคงครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับด็อกเตอร์พีนะครับนายแพทย์วุฒิพงษ์เกลี้ยงบัวคงขอบคุณหมอมากที่มาร่วมรายการกับเราขออนุญาตหมอยืนขึ้นนิดได้ไหมครับผมยืนด้วยนะครับผมอยากให้คนที่เขาภูมิใจมากๆในชีวิตเขาอีกคนหนึ่งออกมาภรรยาคุณหน่อยเชิญทางด้านนี้เลยครับ นี่ผมฟังเมื่อกี้ถ้าคุณไม่พูดคำนั้นผมไม่ให้คุณออกรายการจริงนะครับ <laughs> ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเธอมาออกรายการเธอจะต้องพูดอะไรที่มันสวยหรูหรือเก๋ๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าทำไมเขาเก่งมากอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยยอมให้เขาทำอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่นะเธอพูดว่าเพราะรักเขามาก ผมผมบอกให้นะความสุขในชีวิตของเราความประสบความสำเร็จที่สุดคือการมีคู่แบบนี้ มันพอแล้วนะ พอไหมหน่อย
โห
มันพอจริงๆนะ พอไหมพี
พอครับ
อยู่กับเขามีความสุขจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาให้ความสุขทุกคนจริงๆหรือเปล่า
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เกินด้วยค่ะเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนฝูง
เหรอ เหรอเหรอ
ดูแลดีมากจริง
มันมันมันจะอะไรสำคัญกว่านั้นอีกมันจะอะไรสำคัญกว่านั้นอีก
ยิ่งกว่าถูกหวย ยิ่งกว่าถูกหวยจริง
ยิ่งกว่าถูกหวยโทรดูดินะ
จริง
โทรร้องไห้ ขอบคุณมากๆขอบคุณหมอพีนะครับขอบคุณหน่อยขอบคุณสิ่งที่คุณทำขอบคุณสิ่งที่มันจะปรากฏขึ้นจากการทำงานของคุณขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการของเราเวลาวันนี้เราหมดไปแล้วแต่ผมได้อะไรจากเขาอย่างเท่านั้นเองว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครลำบากขนาดไหนยังไงก็ตามเราสร้างตัวเองได้เราสร้างได้ฮะไม่ต้องไปรออย่างอื่นบางคนบอกต้องเห็นโน่นเห็นนี่นั่นต้องทำไม่ต้องฮะทำอย่างนี้ทำไม่ได้ทำอย่างที่เขาทำจากคนที่ลำบากขนาดนั้นและเป็นหมอได้แล้วที่สำคัญคือทำให้คนรอบข้างเขามีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนอื่นแล้วเดี๋ยวเราสุขเอง
ครับ ครับ
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เนอะ
ยิ่งให้ยิ่งได้ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้เราทั้งสามคนสวัสดีครับ